นี่ครับ ต้นตะขบยักษ์ครับ บ้านเฮากำเมืองห้องว่าเก้ามะเกวนนะครับนี่ครับฝากร้านด้วยครับร้านอะไรนะครับ
ร้านอารีย์ แสงศรีจันทร์
ร้านอารีย์ แสงศรีจันทร์บ้านน้ำแวนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราครับ ตามหาต้นมะเกวน ตามหาต้นมะเกวนครับกำเมืองว่าต้นมะเกวนนะครับ อันภาษาไทยตะขบยักษ์ไอ้เนาะ นี่
เดี๋ยวป้ายมาก่อน
เอาป้ายมาให้จิม นี่ครับอยู่ที่สวนจื่ออย่างก็นี่
ร้านอารีย์ แสงศรีจันทร์
ร้านอารีย์ แสงศรีจันทร์บ้านน้ำแวนนะครับ บ้านน้ำแวน
แวน
บ้านอะไรนะครับ
บ้านน้ำแวน
ครับบ้านน้ำแวนนะครับท่านผู้ชมครับฝากด้วยนะครับ ร้านอารีย์ แสงศรีจันทร์พันไม้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับใจดีครับ ใจดีด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ เจ้าของสวนบนอยู่นี่อยู่ โดยหาต้นมะเกวนครับ ที่ไปเก้ามะเกวนเสียท่าจะเหมาะเนาะ
เปิ้นมาว่าเลย
เปิ้นบอกว่าเนาะแต่หัวคนเดียวเนาะ นี่ครับ ต้นตะขบยักษ์ครับ บ้านเฮากำเมืองห้องว่าเก้ามะเกวนนะครับ พอหน่วยครับ นี่ครับเจ้าของสวนนำมาให้ดูนะครับ เป็นครับ ทำโชว์หน่อยแล้วครับ ก็คือแกเนาะ ถ้าหน่วยขนาดนี้กี่ปีแล้วครับ อ๋อ3 ปี นี่ครับ3 ปีหน่วยใหญ่ตัวนี้แล้วครับมะเกวนหรือว่าตะขบยักษ์นะครับ อันนี้มาโชว์หน่อยเดี๋ยวให้จิ้มเดี๋ยวเนาะ
จะมีหนามเนาะ
ผมมีหนามนะครับ นี่ครับตัวนี้ต้นโตแล้วครับท่านผู้ชมก็ใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับมีลูกออกนี่แล้วนะครับ มีลูกมีผลแล้วนะครับ นี่ครับนี่ก็ต้นใหญ่แล้วนะครับ ตะขบยักษ์ครับ ต้นพันธุ์ตะขบยักษ์ นี่ครับตรงนั้นก็แม่นหมดนะครับ แต่ต้นนี้ก็เริ่มออกลูกแล้วนะครับ นะครับร้านขายต้นไม้พิกัด บ้านน้ำแวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ นี่ครับดูหน้าร้านครับ มาตามหาต้นตะขบยักษ์ครับหรือว่า ตั้งเหนือห้องว่าเก้ามะเกวนนะครับ3 ปีได้กินหน่วยนะครับ ตะกี้ เจ้าของร้านบอกว่า3 ปีได้กินหน่วย หน่วยใหญ่ลูกใหญ่แบบนี้ครับ นี่ครับ เจ้าของสวนเอามาโชว์ให้ดูเลยครับ เจ้าของร้านนะครับ นี่ครับตะขบยักษ์3 ปีได้กินผลแบบนี้เลยครับ
หน้าหนาว
ฝนเริ่มตกละ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เอาเก้าใหญ่เก้าน้อยป่ะ เอาเก้าใหญ่เนาะ เอาเก้าที่สมมุติเลย เดี๋ยวกันเปิ่นไม่กล้าไปซื้อไอติมอยู่ ขายหมดก็ครับไอติม
ครับ
ขายหมดอยู่เนาะ
ครับขายติมครับผม
ขายไอติม <laughs> ครับขายหมดอยู่
ครับ
เดี๋ยวถ้วยกี่บาทครับ
ไม่3 บาทครับผม
เดี๋ยวผมเอา2ถ้วยครับเดี๋ยว ปอไปรถข้ามมาลายเพกันครับ มาถ้วยหาต้นมะเกวียนนะ
แล้วเนาะ
ครับป้าแล้วครับจะเอาเก้านี่ครับนี่ เอาไปให้มันได้กลิ่นหน่วยเลยพอแล้ว หน่วยนั่นน่ะเป้
เข้าทรงมันงามนี่น่ะ
เนี่ยเก้านี่ก็หน่วยแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวถามเจ้าของสวนแล้วครับว่าอันเปิ่นขายต้นกี่บาทนะครับ ฝนมาปะล่ะ ป่ะพี่เลยป่ะ รถออกมาเลย อันนี้ของเจ้เป็นว่าของผมนี่ เดี๋ยวเรากำนะครับเอาไว้นี่ก่อนมาได้ง่ายเลยก็
ฮะ
เดี๋ยวผมจะกินละ
กินเลยครับผมมา
บ่ไปเดี๋ยวเนาะ
ผมมาจากละลายเร็วนะ
ครับ กี่บาทพอปคิดนะคะ พี่ครับก็มาเกวียนกี่บาทครับเมื่อกี้200นะครับเนาะ ครับครับขอบคุณครับ
200 บาทจ้า
นึกว่าเป็นแถมกันยังไงแถมมาแถมเลย
อันนั้นโชว์จ้า
ไข่จิ้มได้เนาะ
โชว์หน่อยจ้า
นะครับต้น200 บาทครับท่านผู้ชมครับ เก้ามะเกวียนหรือว่าเก้าตะขบยักษ์ครับ ได้ไปแล้วครับ นะครับต้นที่เราซื้อไปนะครับเอาซื้อไป1ต้นก่อนนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ มีลูกใหญ่ๆแล้วครับต้นละ200ครับอันนี้ก็ใส่ในฝากระโปรงไว้ก่อนนะครับ ไป พะเยามาครับไปซื้อ สายน้ำพุ่งครับ มา3ม้วนครับนี่ครับ นะครับมา3ม้วนนะครับสายน้ำพุ่งแล้วก็แวะซื้อ ต้นตะขบยักษ์ครับ ไปปลูกครับ ต้นละ200ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่จะมาซื้อก็ พิกัดอยู่ที่บ้านน้ำแวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ ครับตรงถนนสร้างใหม่แบบนี้แหละครับ เป็นแหล่งที่ขาย ต้นกล้าพันไม้นะครับแหล่งใหญ่แล้วครับท่านผู้ชมครับ ตรงโน้นก็อีกร้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะครับ ก็ได้แล้วครับตามหาต้นตะขบยักษ์นะครับ แม่ค้าเขาขายให้ต้นละ200 บาทนะครับต้นที่มีลูกออกแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็200 บาทครับเมื่อตะกี้ ถ้าต้นแบบนี้ครับ ต้นละ80 บาทครับนี่ครับ ต้นละ80 บาทนะครับลูกยังไม่ออกนะครับ ถ้าใครอยากที่2 ปี3 ปีแล้วก็ได้กินเม็ดเลยนะครับก็ต้องแบบนี้ครับ ต้นละ200 บาทนะครับ ได้ไป1 ต้นครับเราไปปลูกดูก่อนครับ ไปปลูกที่สวนโคกหนองนาของเรานะครับ อีก2 ปีครับจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับจากซื้อไปต้น200 บาท อีก2 ปีว่า ลูกจะดกไหมนะครับตัวอย่างลูกก็แบบนี้ครับ ติดใจนะครับติดใจในลูกดกของเขานะครับแบบนี้นะครับ
มันปลูกที่ดินแล้ว
ปลูกลงดินแล้ว
ลงดินแล้ว
2 ปี3 ปีได้แบบนี้นะครับ
จ้าจ้า3 ปี
3 ปี นะครับ ฝนลงมาแล้วครับ เมื่อกี้สั่งไอติมมาแล้วครับ นะครับผมฝากไอติมไว้ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวไปเอาเนอะไอติม
เอาอย่างนี้ครับไม่ต้องปลูกครับ ไม่ต้องปลูกให้กินเลย
ไอติมไม่ต้องปลูกเนาะ
ไผ่ทองครับมาเลยครับ จอดรออยู่ที่นี่
นี่ครับท่านผู้ชมที่ สนใจพันธุ์กล้าไม้นะครับก็มาที่บ้าน น้ำแวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับผมก็มาซื้อตรงนี้เป็นประจำนะครับ ก็จะมีอยู่ฝั่งโน้นอีกหนึ่งร้านนะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งร้านแต่ผมมาหา ต้นตะขบยักษ์ครับก็เจอในร้านนี้นะครับ นี่ครับก็เป็นชุมชนบ้านแวนนะครับ ก็ตรงที่สะพานยาวๆแบบนี้แหละครับที่ทำสะพานใหม่ทำถนนใหม่นะครับท่านผู้ชมก็ค่อยขี่รถมานะครับ อยู่ทางฝั่งซ้ายมือไปอำเภอจุนนะครับ ถ้าเดินทางไปตรงโน้นก็ไปอำเภอจุนจังหวัดพะเยาได้นะครับ ตามหาต้นตะขบยักษ์ก็เจอแล้วครับ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ
ร้านอารีแสงสีจันทร์